แต่น่าจะอ่านฝนตกบอกเออสงสัยก่อนมันไปจากเคมราชนี่แหละ <laughs> ครูไม่ได้กดอ่ะ เมื่อครู่ โอเคต่อเลยนะคะ ข้อสิบสามก็จะได้เป็น อะไรยกกำลังสามได้หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
หืม สิบเอ็ดบ่
ค่ะ
สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด y ทั้งหมดกำลังสาม อะไรกำลังสามได้สามร้อยสี่สิบสามคะ
เจ็ดค่ะ
อ่าเจ็ด เจ็ด y ทั้งหมดกำลังสาม อ่ะ จัดการ ผลต่างกำลังสามก็คือหน้า ลบหลังนะคะก่อน แล้วก็คูณกับหน้า กำลังสองบวก หน้าหลังคูณกันสิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เจ็ดเจ็ด y คูณ y ได้ y กำลังสอง แล้วก็บวก หลังกำลังสองก็คือ เจ็ด y ทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่ะ สิบเอ็ด y ลบ เจ็ด y เหลือ สี่ y อืม ส่วนตัวนี้ สิบเอ็ด y ทั้งหมดกำลังสองกระจายเลขชี้กำลังสองลงไปแต่ละตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด y กำลังสองบวก
ซื้อมาก็เฮ็ดบ่ได้มันเก่า
เจ็ดสิบเจ็ด y กำลังสองบวก
หนังสือพาลีค่ะ
เจ็ดกำลังสองกับ y กำลังสองนะคะเจ็ด เจ็ดก็สี่สิบเก้า y กำลังสองนะคะ นี้รวมเลขได้ตัวนี้รวมเลขได้ สี่ y คูณกันกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด y กำลังสองบวก เจ็ดสิบเจ็ด y ได้
ข้อยเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ รวมกับสี่สิบเก้า ทดนะนักเรียน รวมกันเจ็ดทดหนึ่ง เก้าสิบ สี่ทดหนึ่งอ่ะ ได้สองร้อยสี่สิบเจ็ด y กำลังสองนะคะ โอเคจบที่ข้อนี้แหละนะคะ
เหรอคะ ไม่เวลาแล้วไม่หมดเวลาแล้วเหรอ
มันหมดตามจริงมันก็หมดแต่ว่าครูก็เข้าช้าเนาะครูก็เข้าตอนสิบโมงสิบห้า
ภูเขา บุ่ม
เออแต่ว่าครูก็ให้นักเรียนพักผ่อนดีกว่านะคะเออมีคุณครูสอนไหมหรือว่าทำใบงานอย่างเดียว
ไม่มี เก็บงานอย่างเงี้ย
อืมวิชาต่อไปวิชาอะไรคะ
บิดเหรอแม่นอยู่บ่
วิชาอย่าง
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์อืม โอเคครูพอดีครูไม่ได้อัดนะเมื่อกี้ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับให้ดูแต่ละข้อ อ่ะ แล้วก็หยุดไว้นะคะ ไปได้ค่ะ เดี๋ยว อันนี้เสียงใครบ้างคะแบมแบมเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นี่ล่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
รัติรัตน์มาค่ะ
รัติรัตน์ <laughs> มีทั้งหมดสิบเจ็ดคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเช็คก่อน วันนี้เราเรียนชดเชยกันทั้งพื้นทั้งเพิ่มเนาะ เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งไปนะ อ่ะกนกขวัญไปได้
กนกอ้อน
ครับขอบคุณค่ะ
ค่ะจ้า กนก เอ่อกนกออนไปได้
จิโร
มีใครอีก จิโรรัตน์
เรียบรัตน์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจิโรรัตน์ไปได้ ณัฐพงษ์วิชัยไปได้ ใครอีก ณพิพัฒน์พงเดชเรียนเนาะคาบแรกเนาะ อืม ณัฐพงษ์พลแสน อะไรนะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวธีรเดชมาไหมนี่ เพิ่นมาทำถามอยู่ได้เมื่อวาน
มนทิยากันทิยาและติรัตน์ทิพรัตน์ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ มน มนทิยา เดี๋ยวนะ กันทิยา กชกร ชนิดา ทิติยา ทิพรัตน์ ไหนไหนมนทิยาอยู่ไหนนะ นารีรัตน์ มนทิยา รัตติรัตน์โอเคธนินกักตัวเนาะ
เยอะซ่าแซ
นีรชาเลขที่เท่าไหร่นะ
สามสอง
สามสองโอเคธีรชาไปได้ค่ะ
จุธามา
จุธามาศ จุธามาศโอเคไปได้ค่ะประโยค แล้วพีก็มาหรอไม่ได้ยินเสียงแล้วพีเลยแล้วพีก็มาว่ะมาว่ะ
ใส่
อะไรนะ อ่ะทิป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 เดี๋ยวนะอ้าวโบกโบกโบกเพิ่งมา
ไถหน้าครับไถหน้า
อ๋อไทนาไทนาไหนทิปอยู่ไหนวะทิปอาทิปไปได้คุณครูเช็คแล้วกันที่ยาครูเช็คแล้วไปได้ เหลือใคร นี่นี่
เดี๋ยวผมครับ
ทิพวรรณทิพวรรณขันวงศ์ นัทธิดาโอเคได้ไปได้นัทธิดาแล้วก็ทิพวรรณไปได้ ขอบคุณที่เข้ามาเรียนนะคะ
บักติ๊ก
อ่า
มาบ่ทันซ้ำ
สิทธิชัยเข้ามาไม่ทัน ไม่เป็นไรสิทธิชัยสิทธิชัยเรียนหรือเปล่า เข้ามาแต่เรียนหรือเปล่าน่ะ เรียนอยู่บ่
ไทยหน้าอยู่
ค่ะไทยหน้าเออไทยหน้ากันดีแล้ว บกชื่อว่าอะไรบก
อัครพลครับ
อัครพลโอเคไปได้ สุพนัทโอเค
อ้าว
ใครเนี่ย กันทิยาเออรูปค้างแล้วเด้อพอน้อง โอเคค่ะ ที่เหลือก็คือ ที่เหลือก็คือไม่ได้มาเนาะ รักสิทธิ์ รักสิทธิ์ทาทองรักสิทธิ์ อ่า bye bye ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ส่งงานแล้วก็ส่งเลยเด้อใครมีงานอะไร แทมไม่ได้เข้ามาเนาะเหมือนแทมเข้ามาอยู่นะนี่ โอเคฮะ อืม
เห็นอยู่บ่คนขับรถไถครับ
เห็นเห็นเห็น ใครขับรถไถ
ไอ้ตาเหลือมครับ
อืม
ไถหน้าซอยเรา
เอ้ย อันละเฮ็ดเวียกหันละดีแล้ว เอออย่าให้ท่วมเด้อหน้าเขาหันบอกน้ำฝนไว้ดีๆฮัลโหลฮัลโหล
จาน
โอเค รัติรัฐมาไหมนี่รัติรัฐเอ้ยรัติการโอเพนลาเนาะกต ติ๊กยังหลับอยู่เลย ลุงหรือไทยกตเฮ้อว่า
โอ้ยซุ่มบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มีแต่นอนกับกินนะ
ห่วย ใครแน่เขามีของให้กินตัวเนาะเขานอนแล้วเขายังกิน
ผมไม่ได้กินข้าวเลย
โอเคนะคะบ๊ายบาย
ที่นาไปบ่ไปฝาก
ฮะ
อุ้ยบักอีก
ที่นาไป
โรงเรียนน่ะบอก บ่จักถ้าถ้าฟังผอวันอาทิตย์น่าสิบ่ได้ไปดอกเบิ่งจากยอดผู้ตายและผู้ติดเชื้อ โอเค
บ่ไปดอกไป
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
เออ โอเค โอเค
จานแปน
โอ้ <laughs> จะเหลืองโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย อือฮึ อืม